ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ NeathlyHome ค่ะ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในครัวเรือน ซึ่งวันนี้นะคะฉันขอแนะนำผลิตภัณฑ์ สาม รายการด้วยกัน เริ่มต้นด้วยผลิตภัณฑ์แรกนะคะ Concentrate Dish Cleaner เป็นผลิตภัณฑ์ล้างจานสูตรเข้มข้นค่ะ เป็นตัวที่เขาเรียกว่าทำความสะอาดจานชามแล้วก็อุปกรณ์ในครัวต่างๆเนี่ยได้อย่างสะอาดหมดจดนะคะ และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารตกค้างต่างๆไว้บนจานหรือว่าภาชนะต่างๆด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีส่วนผสมของสารทำความสะอาดที่มาจากธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้าวโพดนะคะ ในส่วนของแตงกวาหรือว่าว่านหางจระเข้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสารสกัดที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ แล้วก็ที่สำคัญคือมีความปลอดภัยสูงด้วยนะคะ นอกจากจะสามารถใช้ในเรื่องของการล้างจานแล้วนะคะ ในส่วนของ NeathlyHome Concentrate Dish Cleaner หรือว่าน้ำยาล้างจานเนี่ยยังมีคุณสมบัติหรือมีคุณประโยชน์ที่อเนกประสงค์มากๆ เช่น สามารถใช้ในเรื่องของการล้างคราบสกปรกที่ติดอยู่บนผิวของผักหรือว่าผลไม้ได้นะคะ อย่างเช่นคุณซื้อองุ่นมาหรือว่าซื้อผักมาที่มีพวกคราบขาวๆหรือคราบสกปรกติดอยู่นะคะ คุณก็สามารถใช้ตัวน้ำยาล้างจานเนี่ยในการทำความสะอาดได้ วิธีการง่ายๆก็คือคุณเตรียมน้ำนะคะ ใส่กะละมังเล็กๆสักประมาณครึ่งกะละมังนะคะแล้วก็เทตัวน้ำยาล้างจานเนี่ยนะคะ ลงไปสักประมาณครึ่งฝานะคะ ตีให้ขึ้นฟอง หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาผักผลไม้ที่คุณต้องการล้างสิ่งสกปรกออกเนี่ยแช่ลงไปค่ะ สักประมาณ สามถึงห้า นาที หลังจากนั้นเนี่ยก็เอามาล้างน้ำเปล่าให้สะอาดเลยนะคะ ก็จะทำให้พวกคราบสกปรกคราบสารเคมีต่างๆเนี่ยหลุดออกไปอย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้ด้วยการที่เราใช้สารสกัดจากปาล์มข้าวโพดมะพร้าวนะคะ แตงกวา ก็จะเป็นตัวที่ใช้ในเรื่องของการล้างขวดนมได้อย่างปลอดภัย รวมไปถึงการใช้นะคะในลักษณะที่ตอบโจทย์สำหรับกิจกรรมภายในบ้านนะคะ เช่น หนึ่ง การถูพื้นก็สามารถใช้ได้นะคะ การล้างห้องน้ำก็สามารถใช้ได้ด้วยเช่นกัน รวมไปถึงการล้างรถนะ ถือว่าเป็นน้ำยาล้างจานที่สามารถใช้ในรูปแบบที่อเนกประสงค์ที่สำคัญคือหนึ่งขวดเนี่ยนะคะ ปริมาณหนึ่งลิตรสามารถใช้ได้นานมากๆ ถ้าผสมใน อ่า เขาเรียกว่าขวดแบ่งเนี่ยจะผสมได้ประมาณสักยี่สิบขวดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาการใช้นาน เพราะว่าด้วยความที่เนื้อมาค่อนข้างเข้มข้นมากๆนะคะ เราสามารถใช้น้ำในการเจือจางทำให้เราสามารถยืดระยะเวลาในการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้นานมากขึ้นนั่นเองค่ะ